สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่คนไทยเราเคารพนับถือมากๆนะคะ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสมเด็จโตค่ะ
ครับผม
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่ท่านสร้างไว้คือ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันมาก็มาจากหลายที่เลย ทั้งบันทึกเก่าๆ บทความ แล้วก็ข้อมูลในวงการพระเครื่องเอง เพื่อจะมาทำความเข้าใจกันค่ะ
ใช่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังนี่ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหมือนจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเลยทีเดียว
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีด้วย ซึ่งก็คือสุดยอดพระเครื่อง 5 ประเภทที่แบบมีคุณค่าสูงสุดเป็นที่ต้องการมาก ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่องค์ผู้สร้างกันก่อนเลย สมเด็จโตท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงพศ 2331 ถึง 2415 ใช่ไหมคะ
ครับผม
เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆัง แล้วก็เป็นที่เคารพมาก ๆ ตั้งแต่ระดับพระมหากษัตริย์ไปจนถึงคนทั่วไปเลย ได้รับสมณศักดิ์สูงสุดเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ในสมัยร.4
ท่านในการ ค้นพบปรับปรุงพระคาถาชินบัญชรที่เราสวดกันแพร่หลายทุกวันนี้แหละครับ
อ๋อ ที่สวดกันบ่อยๆ นี่เองมาจากท่านนี่เองนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้จากองค์ท่านมาดูที่องค์พระกันบ้าง ลักษณะเด่นๆ ของพระสมเด็จวัดระฆังนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ลักษณะเด่นเลยก็คือเป็นงานศิลปะแบบเขาเรียกว่านูนต่ำ หรือ bas relief อะครับ คือภาพจะนูนขึ้นมาจากพื้นหลังนิดหน่อย
ค่ะ
เป็นรูปพระพุทธเจ้านั่งสมาธิบนฐานสามชั้น มีซุ้มครอบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งถือเป็นศิลปะแบบ ยุคใหม่ในสมัยนั้นนะครับ มีหลายพิมพ์ที่นิยมกันมาก เช่น พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซมอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ สวยงามมากจริงๆ แต่ว่า มีเรื่องหนึ่งที่ได้ยินคนในวงการพูดกันเยอะมาก คือเรื่องเนื้อพระหรือมวลสารที่ใช้สร้างค่ะ มันซับซ้อนเหรอคะ
ใช่เลยครับ เรื่องเนื้อหานี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะ มีความหลากหลายมากครับ ถ้าจะแบ่งแบบกว้างๆนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เนื้อที่ละเอียดละเอียดนุ่มๆหน่อย ที่เรียกกันว่าเนื้อเกสรดอกไม้
อืม
ถ้าเน้นปูนขาวเยอะๆ ก็จะแกร่งเป็นพิเศษเลย แต่ละแบบก็มีเอกลักษณ์ต่างกันไป พบในพระต่างยุคต่างวัดกันไปครับ
แล้วที่บอกว่าพระเก่ากับพระใหม่เนื้อจะไม่เหมือนกัน อันนี้จริงไหมคะ มันเกี่ยวกับเวลาด้วยหรือเปล่า
เกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่แบบว่าวิทยาศาสตร์เข้ามาอธิบายได้น่าสนใจมาก
เหรอคะ ยังไงคะ
คือวัสดุหลักเนี่ยมันเป็นปูนขาวที่ได้จากเปลือกหอยเผา พอเอามาผสมน้ำแล้วทิ้งไว้ให้สัมผัสอากาศ มันจะค่อยๆทำปฏิกิริยาเคมีกับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วมันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนสภาพกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลา
เหมือนธรรมชาติช่วยทำให้แข็งแรงขึ้น
ถูกต้องครับ กระบวนการนี้ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า carbonation หรือการเกิดผลึกใหม่ recrystallization ซึ่งมันใช้เวลานานมากนะครับ เป็น 10 10 ปี หรืออาจจะเป็นร้อยปีเลย
โห
ทำให้เนื้อพระเก่านี้มีความแกร่ง ความหนึก ความแน่น ที่มันต่างจากพระสร้างใหม่ๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เหมือนการบ่มไวน์เลย เวลาเป็นส่วนผสมสำคัญที่เร่งไม่ได้จริง ๆ
มิน่าล่ะคะ ถึงเคยได้ยินว่ามีวิธีทดสอบอายุพระแบบง่ายๆ โดยใช้กรดอ่อนๆด้วย
ครับ อันนั้นก็เป็นวิธีพื้นฐานวิธีหนึ่งที่พอจะใช้ดูแนวโน้มได้นะครับ คือถ้าเราหยดกรดอินทรีย์อ่อนๆ เช่นน้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยบนผิวพระ แต่ต้องทำอย่างระวังมากๆนะครับ แล้วก็ต้องรู้หลักด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แบบช้าๆ ฟองใหญ่ ๆ หน่อย ลอยตัวขึ้นช้าๆ ก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าผลึกแคลไซต์ในเนื้อพระมันเสถียรมากแล้ว คือมีอายุมากอาจจะ100 ปีขึ้นไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าฟองมันเล็กๆ ซ่าๆ หรือเกาะนิ่งๆ ไม่ค่อยลอย อันนี้ก็อาจจะแปลว่าอายุน้อยกว่า กระบวนการทางเคมีมันยังไม่สมบูรณ์เท่าพระเก่ามากๆครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าการสร้างพระในแต่ละยุคสมัยก็มีพัฒนาการต่างกันไปด้วย
แน่นอนครับ แบ่งกว้างๆ ในสัก3ยุคหลักๆ นะครับ ยุคต้นนี่ก็ราวๆพศ 2355 ถึง 2393 ช่วงนั้นจะยังใช้แม่พิมพ์ไม้กันอยู่ เนื้อพระอาจจะดูแกร่งๆ แห้งๆ หน่อย มีผสมผงพระเก่าจากกรุกำแพงเพชรด้วยนะครับ
ค่ะ
พอมายุคกลางประมาณพศ 2394 ถึง 2407 ก็เริ่มมีช่างฝีมือดี ช่างหลวงเข้ามาช่วยแกะแม่พิมพ์ พิมพ์ทรงก็จะสวยงามขึ้น อาจจะมีส่วนผสมอื่นที่ทำให้เนื้อละเอียดขึ้น ขาวขึ้นบ้าง
แล้วยุคสุดท้ายล่ะคะ เห็นว่ามีเอกลักษณ์ชัดเจนมาก
ใช่ครับ ยุคปลายคือราวพศ 2408 ถึง 2415 ช่วงนี้มีช่างทองหลวงอย่างหลวงวิจารณ์เจรนัยเข้ามามีบทบาทสำคัญ ท่านแนะนำให้ผสมสิ่งที่เรียกว่าน้ำมันตังอิ๋วตึงๆ มีความมันวาวขึ้นนิดหน่อย แล้วก็เริ่มมีการใช้แม่พิมพ์หิน ซึ่งแกะได้คมชัดสวยงามมากในยุคนี้ครับ
นอกเหนือจากมวลสารทางกายภาพพวกนี้แล้วยังมีเรื่องของผงวิเศษด้วยใช่ไหมคะ ที่เชื่อกันว่าสำคัญมาก
โอ้ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ ถือเป็นหัวใจสำคัญเลย คือผงวิเศษ 5 อย่างที่สมเด็จโตท่านทำขึ้นด้วยตัวเอง ด้วยการเขียนสูตร ลบผงตามตำราโบราณเลยนะครับ มีผงปฐมมัง อิทธิเจ มหาราช พุทธคุณ แล้วก็ตีนิสิงเห
ค่ะ
เชื่อกันว่าผงวิเศษเหล่านี้แหละครับ คือหัวใจของพุทธคุณที่ทำให้พระสมเด็จมีความขลัง มีพุทธคุณครอบคลุมรอบด้าน ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพัน ป้องกันภัยต่างๆ นานา
ฟังดูทั้งหมดแล้วพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องศรัทธาในองค์สมเด็จโตเอง ศิลปะที่งดงาม ประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหา และก็ยังมีเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในเนื้อพระตามกาลเวลาอีก น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ สะท้อนหลายมิติมากๆเลย ก็น่าจะทิ้งท้ายกันด้วยโอวาทของสมเด็จโตที่ท่านเคยสอนไว้นะครับ ท่านบอกว่า เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน หมั่นสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง
อืม
คำสอนนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า การที่เราแสวงหาหรือมีพระสมเด็จไว้ในครอบครองเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมหลักการสร้างบารมีด้วยตัวเองตามคำสอนของท่านได้อย่างไง หรือว่ามันอาจจะเป็นคนละส่วนกัน อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปขบคิดกันต่อได้นะครับ